ได้มาจากไหนบ่อยยังงูเห่า
ครับ วันนี้เราจะมาลาบปลาลาบเหนียวนะครับ หน้าตาเชฟของเรา ครับปลาไปขโมยเขามานี่ ครับเชฟ เชฟซื้อตัวมาไกลด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แวะขี้ปลาก่อน
จวดไหม พ่อแม่คนเนี่ยมันอยู่วันเสาร์นะ
นี่มันเสาร์จวดครับ
ตื่น ตื่นผู้ใดบ่เด้อผมจะไปเบิ่งน้ำมันน้ำแห้งเรียบร้อยมันเนี่ยจบเด้อ
เอา
มันก็น่าจะลงอยู่เลย
จวดไปมึง ไปก่อนเลย
ไข่เห็นไหมน่ะ
ของแท้ครับมื่อนี้
ไข่ก็ไม่ค่อย
นี่ครับ จวด
มีแต่ตัวเดียวแหละไข่
ลาบปลาครับจวดของแท้มื่อนี้ นะครับเชฟเป่า
โอ้หน่อยคนวะ
ฮะ
บ่ฮ้อนเลย
อีหยังน้อยโพด เอาเชฟแก้ข่าว
ครับผม
ต้องมีมึง
ของแท้ครับ เอ้ย แซ่บหลาย
พี่เอา
เอาไปทอดเอาไปทอด
นี่มันไว้ขาวปีซีสูตัวนี้ไหม ลาบสุกไหม
ดิบดิ
ครับ
นะครับตอนนี้ก็เล่นเนื้อก่อน เราจะลาบ ลาบเหนียวบ่
เดี๋ยว
นี่ครับลาบเหนียวมาจากคุณเชฟซื้อตัวมาจาก
ฝั่งลาวนะครับฝั่งฝั่ง
ฝั่งลาวครับ
อย่างนี้ออกได้เลยใช่ไหม
แซ่บ แท
ถอดหนังก่อน
้ๆของแท้ดั้งเดิม จวดอีกแล้วบัง
ว้า
โอ้ยว้ามันมา
พูดได้ก็ได้เลย
ง่ายเนื้อจะง่าย
ครับแล่เนื้อฝั่งนี้ก็จะขูดเนื้อครับ
แล้วหนังมันไปทอดเอาทำอะไร
ลาบ
ทอดไหม
ลาบเหนียวปลาขาวปลากระบอก
รสจะจัดอยู่นะ ถ้าใส่พริกลาบเนี่ยแจ๋วเลย ใส่มะแขวนหน่อยนะเอาไหม เอาไหมใส่ไหม
ที่ไหน
มีนะอยู่นี่ก็มี
เออเส้นมะแขวนก็แซ่บเด้
แซ่บ สูตรนี่นะแซ่บ มันจะได้ ใช้มาได้กลมกลม
ครับ
ก็แม่ไอ้อุ่นไง
แล่เนื้อแล้วนี่กระดูกเราจะไปทอดกรอบครับ
ผมก็ว่าชื่อเฟซมันคุ้นๆนี่หว่า
แซ่บๆครับ
ชื่อเฟซคุ้นๆเลยไป
ครับเนื้อแล้วก็มาปั่น เนื้อปลาเราก็มาปั่นแล้วก็จะไปตำต่อครับ นี่ครับปลาที่เราแล่เนื้อมา เหลือกระดูก แล้วก็มาทอดครับโอ้โหสีสันสวยงามน่ากินมากครับ เคี้ยวได้ยันกระดูกครับผม ก็ชิมก่อนจะบอก อืม ปลาสดสด แซ่บอีหลี ครับ รสชาติโอเคเลยครับ นี่ครับดูนี่ครับ ดูการซอยของพ่อครัวครับ
โอ้โห
มาจากสปป ซอยอย่างนี้จะโอ้โห โสดนะครับโสด
โสดโสดแค่คืนนี้
โอ้ครับโสด สนใจทิ้งเบอร์ไว้เลยนะครับ โลซอยที่ยิบ
มันใช้จบพอดี ปั่นไปแล้วเนาะ
มันไปแล้ว
มันสะใจ
อุ้ยเสียวเงาไว้พกจะนี่ตำมึงมันมันซ่าใจนะ
เอาก้มลงแหละ
ว่าตำโคกแตกเนี่ยผมคือเลยว่า
อืม
ไปตำแตกอันนึงนะยังไม่เห็นเป็นไรเลย
เนี่ยตับแตกไปอันหนึ่งอยู่
ไปแค่นั้นไปแค่
ไปโอมากันวันนี้ไปทำโอมากัน
ยังมั่ว ต้องใส่ดีหน่อยละจากน้ำปลาใส่ใส่น้ำปลาใส่ดีหน่อย
จะเสียไปแล้ว
นั่นนะผมเมื่อวานไม่เห็นจริง
นี่ครับระหว่างที่รอลาบเหนียวแล้วก็มา
เออมันกินกะเพราไก่แล้วโหเข้าบ้านเออเมื่อวานเนี่ย
สับ บักตองก่อนครับ เราจะตำบักตองก่อน ระหว่างที่รอลาบเหนียว
ใช่หรอก
ตัวละเนาะ
ไม่เกี่ยวหรอก ผงชูรสมันทำมาจากอะไรก็รู้อยู่
ไม่ใช่ทำมาจากมันสำปะหลัง
อ๋อ เออ มันมีอะไรมีโซเดียมใช่ไหม
มีโซเดียม
แม่น
โซเดียมเยอะใช่ไหม
เออ
แค่นั้นเอง
เจสตรีมือสอง
มือสอ ง สงเคราะห์พี่หน่อยน้อง
พอแล้วพอแล้วโอ้มันสีแตก
อืม ดูครับคนตำนี่ตามดนตรีเลยครับ
ยอ
มันต้องทำให้เข้ากับ
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่
เขาจะว่าเพลงเลยบอก
ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลาย
คนนี้ก็สับอย่างเดียวครับ จะสับถึงมือบ่ดึก
ให้เธอเป็นคนสุดท้าย
เอามือไว้เนี่ยเด้อ
เอาเละเอาเอาเละแล้ว
ไม่มีลูกไม้
เอานิ้วไว้นะเอานิ้วเนาะ
นะคนดี
โอ้ แต่เมียผมจัดให้ครับ
ยำงูเห่า
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ใครทำเนี่ยไม่เอาใช่ไหม
เธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี
ใช่แต่สตรีมือสอง
มือสอ ง
เมื่อกี้
ส่ง
ไปซื้อของมา
ของพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
ซอยเสร็จเลยพี่เสกไปเที่ยวอ่ะตอนนี้ก็เดินมาลืมอ่ะ
ไม่
ไม่
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
ผมเนี่ยเอา ในวงการนี่มีแต่ความผิดพลาดทั้งนั้นแหละ
ก็ดู
หัวใจพี่ดวงนี้
ลืมเลยว่าใหม่
ยอ
ใช่
ม
บ้านผมเรียกหอมด่วน
กันและกัน
ดูดิมันคนละอย่างเลยนะคนละแนวนะ
จบกันด้วยความเข้าใจ
ของเราจะ รสชาตินึงแต่ของเขาของลาวเลยนะ
เธอเป็น
ของแท้วะ
เขาเอาจากของลาวหมดเลยนะ
อิสระแล้
ยังสารแนว
บ้านผมเรียกหอมด่วน
วขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอด
มันติดมันติดสากกระเบื้องนะเอาถูลงหน่อย
ถอน ใจ
เดี๋ยวเนี่ยปล่อยกำขึ้นเลยนะ
จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป
เอาเดี๋ยวแต่ยกขึ้นมา
ฉันเข้าใจ
เวลาวันนั้นอะไรวะ
ไม่เป็นไรหรอกเธอ
ลมมาเนี่ยวะสากติวอ่ะลากอยู่ในถ้วยอยู่เลย
ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล
วันเดียวแท้บ่กล้า
แล้ววันแม่ค้าอีกแล้ว
้ว ไม่ต้องมีเงื่อนไข ซับซ้อนให้มากมา
มันบอกว่าเราเขียวหมดแล้วอ่ะ
ย เมื่อไม่มีความหมายเท้าความ
ก็เลยถามว่ารักไหมมันเดินหนีเลย
เอาแน่ไปแซวนะ
มากไปก็ไร
แซวหัว
ประโยชน์ ไม่ต้องมีพันธะ
พอแล้วผมมีเมียขนาดเนี้ยพอแล้ว
ผูกมัดอะไรฉันกับเธอ
ไม่ลอยเททีดีกว่า
คืนอิสระให้เธอ
เฮ้ยอย่า
ไปเป็นตัวของ
จานนี้เลย
เอาน้ำทิ้งก่อนเอาน้ำทิ้งก่อนเอาน้ำทิ้งก่อน
ตัวเอ
ลาบเหนียวก็เสร็จ
ง
ปิดน้ำออกก่อนเออปิดน้ำ
แล้วครับ ลาบเหนียว
เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี
อิสระ ลาบเหนียวเราก็เสร็จแล้ว
ดันทุรังไปก็ไม่ดีถูกแล้วที่ทอดถอนใจ
หมูตัวมาแพงครับพ่อครัว จากสปป
จากนี้ไม่มี
เราพอจะซ่อนเนาะ
ยัดเยียดความรักให้เธออีก
อืม
แล้วต้องห่อเดี๋ยวไปปิ้งด้วยว่า
ต่อไป
หน้าตา
ข้างในบ่
ฉันเข้าใจ
หน้าตานี่โอ้โหน่ากินมาก
ไม่เป็นไร
ปาดเลย
แซ่บด้วย
หรอกเธอ
ข้าวเหนียวฮ้อนอ่ะ ป้ายกับไป
ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล้
ไม่เก็บเลย มาแล้วพี่
ว
นี่ก็
สาหา
ยำงูเห่างูเห่ายำงูเห่า
นี่แหละพอมัวพูดรู้มันพอดีแหละ
ชั่วงูเห่า
ล้อมา เดินเลยกำลังวุ่นวายผมรถเรียบร้อยว่าความเกี่ยวไม่อ่ะ
ไม่ได้เกี่ยว
เกี่ยวมือ
เอาแบบแห้งๆไหม ในบ้านมี โรยเออ
อ่านี่นี่ออกมา
เอาแบบนั้นนะ
วันนี้เราเจอลูกโดกเนาะ นี่ครับ ลาบเหนียว
เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี
พ่อครัว จากสปป
ดันทุรังไป
ทีนี้ครับนู่นแหละ
เอาอันนี้ไม่เก็บ
นี่ครับเสร็จแล้ว
ขวดเบียร์หมดยัง